สร้าง passive income ด้วยหุ้นปันผลเป็นยังไง ไปดู โดยหุ้นปันผลที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็คือ JEPQ และ O JEPQ เนี่ยเป็น ETF ที่อิงดัชนี NASDAQ 100 โดย ETF นี้เนี่ยเป็นการลงทุนผสมผสานระหว่างหุ้นกับออปชัน ปันผลอยู่ที่ประมาณ 8-9%โดยปันผลที่เขานำมาจ่ายเนี่ยก็เป็นการที่เขาเนี่ยนำไปเล่นออปชันหรือทำให้สามารถจ่ายปันผลได้เยอะ และเขาจ่ายสม่ำเสมอทุกเดือน อย่างสมมุติเรามีเงิน 5,000 คูณไป 9%เราก็จะได้ผลลัพธ์เท่านี้ และพอหาร 12 ปุ๊บ เราจะได้รายเดือนเท่านี้ ต่อมาหุ้น O เนี่ยเป็นหุ้นที่ยอดฮิตสำหรับคนที่กำลังจะเกษียณ เนื่องจากเป็นหุ้นปันผลรายเดือนที่แข็งแกร่งมากๆ โดยเน้นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เพื่อการปล่อยเช่าในระยะยาว ลูกค้านี่ก็มีเจ้าใหญ่ๆ เช่น Walmart 7-Eleven Walgreens Dollar General ปันผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5-6%ถ้าใครสนใจอยากจะสร้างปันผลสร้าง passive income รายเดือนเนี่ยสองตัวนี้นำไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า